ส่วนใหญ่พื้นที่ตรงนี้ก็ทำนานะครับ ส่วนในการทำนานั้น ระบบรากของพืชเนี่ยมันก็จะอยู่แค่ประมาณ 20 เซนติเมตรก็คือทำนาข้าวเนี่ย ระบบรากก็จะไม่มีผลกระทบเรื่องปัญหาเรื่องดินเปรี้ยวเท่าไหร่ เพราะว่าชั้นของดินเปรี้ยวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 50 เซนลงไปนะครับ ความลึกของชั้นดินเปรี้ยว เพราะฉะนั้นวิธีการจัดการดินเราก็แนะนำส่งเสริมในเรื่องของการขุดคูยกล่องเพื่อทำระบบน้ำเข้าไปช่วยในแปลง กระจายน้ำภายในแปลงก็คือระบบกระจายน้ำในไร่นา เพื่อที่จะ ควบคุมความชื้นในดิน ไม่ให้ป้องกันไม่ให้ความเปรี้ยวของดินขึ้นมาได้ครับผม
นายสัมพันธ์ศรีอ่อนเกษตรกรตำบลศรีษะกระบืออำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกประกอบอาชีพเกษตรกรรมและได้ประสบกับปัญหาดินเปรี้ยวส่งผลให้ไม่สามารถทำนาได้ผลผลิตเท่าที่ต้องการได้ผลผลิตน้อยไม่พอขายไม่สามารถเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้จึงได้เข้าไปขอคำปรึกษากับทางสถานีพัฒนาที่ดินนครนายกให้ช่วยแก้ปัญหาเรื่องดินเปรี้ยว
พื้นที่ตรงนี้จะได้อยู่ที่ประมาณไม่เกิน20ถังต่อไร่ ในรุ่นนั้น เนื่องจากตรงนี้มันเป็นพื้นที่ดินเปรี้ยวเปรี้ยวจัดของจังหวัดนครนายกอยู่ประมาณตรงนี้นะครับแล้วก็พวกเราก็มาปรับค่อยๆปรับจากปูนมานมาแล้วก็มาใช้วิธีการ จากนาที่มันลุ่มๆดอนๆด้วยแล้วก็ดินเปรี้ยวนะครับดินเปรี้ยวแล้วนาลุ่มๆดอนๆนาไม่เสมอเนี่ยเราก็เอาวิธีการก็คือทำร่องน้ำเป็นลำประโดงลำประโดงก็จะแนบไปข้าง โดยที่จะมีคันนี้จะวิ่งตรงไป นายาวไปตรงนี้ครับไปจุดแดนเนี่ยประมาณ40เส้น40เส้นก็จะมีลำประโดงคู่ไป เวลาที่เราวิทน้ำไปเนี่ยเราต้องการให้ขึ้นอันดอนเราก็มอตรงที่ลุ่มให้มันขึ้นแค่ดอนอย่างเดียวเมื่อที่ดอนพอที่ลุ่มเราก็ปล่อยมันจะได้จำเพาะจังหวะกัน แล้วพอมาหลังๆนี่เรามีการปรับคือพื้นนาเสมอหลังจากที่เราปล่อยน้ำเข้าไปเนี่ย เวลาที่เราจะปล่อยน้ำลงเราสามารถที่จะไปปล่อยตรงปลายเพื่อเอามาเข้าลำประโดง โดยที่เราจะปิดด้านต้นนี้หมดเลยแล้วก็ปล่อยทางปลายเพื่อเอาน้ำเปรี้ยวลงคลองมีการถ่ายน้ำนะครับตรงนี้ก็เลยประหยัดเรื่องหลังๆเนี่ยปูนมานก็ใช้น้อยลงไป
พื้นที่ตรงนี้นะคะอยู่ในชุดดินองครักษ์ค่ะ ปัญหาสำคัญก็คือเป็นชุดดินของกลุ่มชุดดินเปรี้ยวนะคะ มีพื้นที่ประมาณ 20 ไร่นะคะ เป็นนาข้าวพันธุ์เนี่ยประมาณ15 ไร่นะคะ แล้วก็ อีก 5 ไร่นะคะ ก็เป็นข้าวปลูกอะค่ะ เรามาแก้ปัญหาตรงนี้นะคะ ก็คือเนื่องจากที่นี่เป็นปัญหาดินเปรี้ยวนะคะ ก็มีการส่งเสริมการใช้ปูนมานนะคะ ในการปรับปรุงบำรุงดิน นอกจากนี้ก็ยังมีการ ส่งเสริมเกี่ยวกับปุ๋ยหมักน้ำหมักชีวภาพในการบำรุงเพิ่มธาตุอาหารในดินนะคะ แล้วก็การเก็บตัวอย่างดินวิเคราะห์ดินเพื่อ ปรับปรุงค่าความเป็นกรดเป็นด่างของดินนะคะ เราจะต้องเตรียมวัสดุก่อนนะคะ ถ้าเราจะผลิตน้ำหมักชีวภาพจำนวน 50 ลิตรอะค่ะ เราจะต้องใช้วัสดุประมาณ 30-40 กิโลกรัมนะคะ ถ้าเราใช้เป็นวัสดุผักผลไม้นะคะ ก็ใช้ประมาณ 30 กิโลกรัมค่ะ แล้วก็ใช้ร่วมกับกากน้ำตาล 10 กิโลกรัมนะคะ แล้วก็มีสารเร่งซุปเปอร์พด2นะคะ อีก 1 ซองนะคะ ก็จะสามารถผลิตน้ำหมักได้ 50 ลิตรนะคะ เป็นการเอาน้ำหมักใส่ลงไป ตามแหล่งน้ำเป็นการประหยัดเวลาด้วยก็คือพอน้ำไหลก็เหมือนเอาปุ๋ยเอาธาตุอาหารเข้าไปในแปลงนาข้าวอะค่ะการปรับปรุงดินนะคะโดยการใช้ปุ๋ยหมักแล้วก็การใช้น้ำหมักชีวภาพร่วมด้วยค่ะจะช่วยให้ผลผลิตของเกษตรกรเนี่ยมีคุณภาพมากขึ้นการเจริญเติบโตของต้นข้าวก็จะดีขึ้น
ใช้น้ำหมักชีวภาพ น้ำหมักชีวภาพนี่วิธีการใช้ของผมก็คือ ตอนที่ทีแรกก็ไม่มีอะไรนะฮะหลายๆคนก็ยังไม่สนใจ แต่พอเรามาทำเนี่ยพัฒนาที่ดินมาสอน วิธีการทำอย่างนี้ใช้อย่างนี้ใช้พวกวัสดุที่เหลือใช้แต่พวกเรามีอยู่เนี่ยเป็นพวกผัก ผลไม้เปลือกสับปะรด นะครับแกงของกินที่เหลือผมขายเป็นพันให้กับชาวบ้าน มันก็อยู่ที่ประมาณ 6,000 6,500 ไม่เกิน 6,700 แล้วแต่ความชื้นนะครับถ้าชื้นมากก็ได้น้อยลงมา
การจัดการดินเปรี้ยวด้วยน้ำลำประโดง เป็นอีกหนึ่งแนวความคิดของชาวบ้านตำบลศรีษะกระบือ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก ที่ช่วยแก้ปัญหาเรื่องดินเปรี้ยว โดยวิธีการจัดการน้ำในพื้นที่ทำการเกษตร นอกจากนี้เกษตรกรนำคำแนะนำด้านการปรับปรุงดิน จากสถานีพัฒนาที่ดินนครนายกนำไปปฏิบัติร่วมด้วย ส่งผลให้ที่นาของเกษตรกรสามารถที่จะลดปัญหาดินเปรี้ยวได้ และทำนาได้ผลผลิตที่มากขึ้น โดยเกษตรกรได้ผลิตข้าว และได้มาสีเมล็ดพันธุ์ข้าวเอง ทำบรรจุภัณฑ์เพื่อที่จะส่งไปขาย สร้างรายได้ให้เกษตรกร สามารถเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้